วัสดีค่ะทุกคน ก็ก่อนอื่นเลยนะคะ ต้องขออนุญาตแนะนำตัวก่อนนะคะ ก็ชื่อโบนะคะ เป็นแม่ค้าออนไลน์นะคะ วันนี้ก็จะมาแนะนำสินค้าที่โบขายอยู่นะคะ ค่ะมาที่สินค้าตัวแรกของเราเลยนะคะ นั่นก็คือ NV Cream นั่นเองค่ะ บางหลาย ๆ คนอาจจะยังไม่รู้จัก NV Cream นะคะว่ามันคืออะไร NV Cream นะคะเป็นครีมบำรุงผิวใต้วงแขนนะคะ ก็คือเหมาะสำหรับสาวๆที่มีปัญหาในเรื่องของรักแร้ดำมีตุ่มหนังไก่นะคะ แล้วก็รวมไปถึงปัญหาผิวแตกลายดำด้านนะคะ ตามศอกตามเข่าหรือว่า หน้าท้องแตกลายนมแตกลายนะคะ หลังคลอดคุณแม่หลังคลอดเนี่ยไม่ควรพลาดเลยนะคะ ลองเปิดใจใช้ดูนะคะ หรือว่าจะมาติดตามดูรีวิวศึกษาก่อนตัดสินใจซื้อได้นะคะ แล้วก็คนท้องสามารถใช้ได้นะคะ นี่ มีเครื่องหมายฮาลาลอิสลามใช้ได้นะคะ ก็กระปุกละ 390 บาทนะคะ ถ้ายังไงลองทักมาปรึกษาก่อนได้เลยนะคะ